สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวสหราชอาณาจักร ชื่นชมยุคทองนักสนุกเกอร์หญิงไทย สื่อกีฬาอังกฤษชื่นชมนักกีฬาสนุกเกอร์หญิงไทย ที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โลกหลายคนหลายรายการขึ้นเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลก แถมยังกล่าวยกย่องอีกว่านี่คือยุคทองของนักกีฬาสนุกเกอร์หญิงไทย สำหรับนักกีฬาสนุกเกอร์หญิงไทยที่ประสบความสำเร็จ ณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยหรือมิ้งสระบุรีอายุ ยี่สิบห้า ปีมือวางอันดับหนึ่งของโลก สิริภาพรนวลทะคำจันทร์หรือใบพัด ศรีราชาอายุ ยี่สิบห้า ปีมือวางอันดับหกของโลก พลอยชมพูเหล่าเกียรติพงศ์หรือพลอย ขอนแก่นอายุ ยี่สิบสอง ปีมือวางอันดับ สิบเอ็ด ของโลก พิมพ์ชนกเพิ่มพูนหรือเจล สระบุรีอายุ สิบแปด ปีมือวางอันดับ ยี่สิบเอ็ด ของโลก ซึ่งนักสนุกเกอร์ทั้ง สี่ คนนี้คว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการ ทั้งแชมป์โลกแชมป์ทวีปแชมป์ทัวร์นาเมนต์อาชีพและแชมป์โลกสมัครเล่น ในเพจสื่อข่าวกีฬาอังกฤษก็มีชาวสหราชอาณาจักรได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นยอมรับนี่คือยุคทองของนักกีฬาสนุกเกอร์หญิงไทย เพราะในช่วง ห้า ปีมานี้นักสนุกเกอร์หญิงไทยประสบความสำเร็จมากกว่าทุกชาติ ในเพจสื่อข่าวกีฬาอังกฤษก็มีชาวสหราชอาณาจักรได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวสหราชอาณาจักรท่านแรกครับ ยอมรับเพิ่งรู้ว่าที่ประเทศไทยผู้หญิงก็เล่นกีฬาสนุกเกอร์อย่างจริงจัง ก็ตอนที่มิ้งมาแข่งที่สหราชอาณาจักรและได้แชมป์โลก ต่อไปนี้นักสนุกเกอร์หญิงจากประเทศไทยจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของนักสนุกเกอร์จากสหราชอาณาจักร ท่านต่อไปครับ คิดว่าปี สองพันยี่สิบห้า นักสนุกเกอร์หญิงไทยจะคว้าแชมป์รวมทุกรายการมากที่สุดอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าจะเป็นมิ้งใบพัดพลอยและเจลล้วนมีศักยภาพที่จะคว้าแชมป์ได้ ขอแค่ขยันมุ่งมั่นฝึกซ้อมเท่านั้น ท่านต่อไปครับ แม้นักสนุกเกอร์หญิงไทยจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างที่ไม่ค่อยสูงมากนัก แต่พวกเธอก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรคตรงนี้ได้ด้วยการขยันฝึกซ้อม ขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นปีที่ดีของพวกเธอนะ ท่านต่อไปครับ วงการสนุกเกอร์หญิงเมื่อก่อนก็จะมีแค่ประเทศในเครือสหราชอาณาจักรและยุโรป หรือถ้าจะเป็นเอเชียก็จะมีฮ่องกงและจีน แต่ในช่วง ห้า ปีมานี้นักสนุกเกอร์หญิงไทยประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ไม่เคยคิดว่าผู้หญิงจากประเทศไทยจะเล่นสนุกเกอร์ได้เก่งขนาดนี้ แม้กระทั่งการมาของมิ้งก็คิดว่ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไป แต่ที่ไหนได้ตอนนี้เป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกแถมยังมีเพื่อนร่วมชาติตามมาอีกหลายคน ท่านต่อไปครับ นักสนุกเกอร์หญิงไทยทั้งสี่คนนี้ไม่ได้ผ่านระบบอะคาเดมี่เหมือนนักสนุกเกอร์หญิงสหราชอาณาจักร แค่มีใจรักและฝันอยากจะเป็นแชมป์โลกและนักสนุกเกอร์อาชีพเท่านั้น ที่เป็นแรงผลักดันให้พวกเธอก้าวมาถึงตรงนี้ ท่านต่อไปครับ มีเพื่อนคนไทยเคยบอกว่าในประเทศไทยกีฬาสนุกเกอร์ไม่เอื้อให้กับผู้หญิงสักเท่าไหร่ สังคมไทยส่วนใหญ่ยังมองสนุกเกอร์เป็นการพนันมากกว่ากีฬา เด็กผู้หญิงทั้งสี่คนนี้สามารถมาถึงตรงนี้ได้ฉันถือว่าสุดยอดมาก ท่านต่อไปครับ ไม่คิดว่านักสนุกเกอร์หญิงไทยจะมาไกลขนาดนี้ ไกลเกินที่แฟนสนุกเกอร์สหราชอาณาจักรคาดการเอาไว้มาก คิดว่ามาสร้างสีสันแป๊บเดียวแล้วก็หายไปแต่ที่ไหนได้ขึ้นมือวางอันดับหนึ่งของโลกเฉยเลย ท่านต่อไปครับ นักสนุกเกอร์หญิงไทยที่ติด ยี่สิบ อันดับแรกของโลกมิ้งใบพัดพลอย และเจลดาวรุ่งที่กำลังก้าวขึ้นมาพวกเธออายุยังน้อย ขอให้หมั่นฝึกซ้อมรักษาฟอร์มเอาไว้อย่าหลงระเริงกับชื่อเสียงและเงินทองที่ได้มา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ด้วยความที่พวกเธออายุยังน้อย การใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จมันอาจจะทำให้พวกเธอก้าวพลาดได้ มีนักสนุกเกอร์หลายคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยแต่ไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้ ท่านต่อไปครับ สนุกเกอร์เป็นกีฬาที่เล่นได้เรื่อยๆไม่จำกัดอายุ ไม่เหมือนฟุตบอลอายุ สามสิบ กว่าก็ต้องเลิกเล่นแล้ว นักสนุกเกอร์หญิงไทยทั้งสี่คนนี้อายุยังน้อยถ้าขยันฝึกซ้อมสม่ำเสมอก็ล่าเงินรางวัลได้เรื่อยๆ ท่านต่อไปครับ รายการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถ้ารายการไหนมีนักสนุกเกอร์หญิงไทยลงแข่งขันร่วมกัน ฟันธงจะต้องมีมิ้งใบพัดและพลอยใครคนใดคนหนึ่งได้แชมป์แน่นอน เพราะปีนี้นักสนุกเกอร์หญิงไทยจะมาแรง ท่านต่อไปครับ อยากรู้กีฬาสนุกเกอร์ในประเทศไทยมีการสอนกันเป็นระบบเหมือนกับที่สหราชอาณาจักรหรือไม่ สงสัยทำไมประเทศไทยผลิตนักสนุกเกอร์เก่งๆได้ทีละหลายคน ทั้งที่ไม่ใช่กีฬายอดนิยมของคนไทย ท่านต่อไปครับ คิดว่ามือวางอันดับหนึ่งของโลกจะสลับขึ้นลงกันเองระหว่างนักสนุกเกอร์ไทยทั้งมิ้งใบพัดและพลอย ส่วนอึ้งอองยีนักสนุกเกอร์ฮ่องกงมือวางอันดับสองอาจจะสอดแทรกขึ้นได้บ้าง แต่ก็อาจจะไม่นานสักเท่าไหร่ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งใบพัดและพลอยก็มีศักยภาพที่พอจะขึ้นเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกได้เหมือนกัน อยู่ที่การฝึกซ้อมว่าใครจะขยันและมุ่งมั่นมากกว่ากันเท่านั้น สำหรับฉันเชียร์ทั้งสองคน ท่านต่อไปครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นักสนุกเกอร์หญิงไทยประสบความสำเร็จมากกว่าทุกชาติ ได้ทั้งแชมป์โลกแชมป์ทวีปแชมป์ทัวร์นาเมนต์อาชีพและแชมป์โลกสมัครเล่น คะแนนสะสมอันดับโลกขึ้นแบบก้าวกระโดดกันทุกคน ท่านต่อไปครับ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ฉันหวังว่านักสนุกเกอร์หญิงสหราชอาณาจักรจะกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ได้นะ อย่างน้อยก็ควรจะได้แชมป์รายการที่จัดในสหราชอาณาจักร เพราะปี สองพันยี่สิบสี่ เสียแชมป์ให้กับนักสนุกเกอร์หญิงไทยหลายรายการ ท่านต่อไปครับ สนุกเกอร์เป็นกีฬาที่คนยุโรปถนัดมากกว่าคนทุกทวีป แชมป์โลกและมือวางอันดับหนึ่งของโลกก็จะวนเวียนอยู่กับคนยุโรป ไม่เคยคิดว่าคนไทยจะมาแย่งความเป็นเบอร์หนึ่งไปจากคนยุโรปได้ ท่านต่อไปครับ นี่คือยุคทองของวงการสนุกเกอร์หญิงไทยอย่างแท้จริง ใช้เวลา ห้า ปีกว่าก็สามารถส่งนักสนุกเกอร์ สาม คนติด ยี่สิบ อันดับแรกของโลกได้ แถมยังเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกด้วยหนึ่งคนยอดเยี่ยมมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า กีฬาสนุกเกอร์สหราชอาณาจักรเป็นต้นตำรับ ผูกขาดการเป็นแชมป์โลกและมือวางอันดับหนึ่งของโลกมานานหลายทศวรรษ แต่ต่อไปนี้อาจจะถูกนักสนุกเกอร์หญิงไทยเขย่าบัลลังก์ต้นตำรับไปอีกหลายปี ท่านต่อไปครับ ยินดีกับนักสนุกเกอร์หญิงไทยสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โลกหลายคนหลายรายการ หวังว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะ รายการแรกที่ประเทศโมร็อกโกขอให้ได้แชมป์ ท่านต่อไปครับ กีฬาสนุกเกอร์ทั้งหญิงและชายคนสหราชอาณาจักรครองความเป็นเบอร์หนึ่งมาโดยตลอด แต่ตอนนี้สนุกเกอร์หญิงได้เสียความเป็นเบอร์หนึ่งให้กับนักสนุกเกอร์หญิงจากประเทศไทยไปแล้ว เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ท่านต่อไปครับ แน่นอนปี สองพันยี่สิบห้า สหราชอาณาจักรไม่ห่วงนักสนุกเกอร์ชายเพราะยังครองความเป็นเบอร์หนึ่งอยู่หลายคน แต่สนุกเกอร์หญิงนี่สิต้องเจอศึกหนัก โดยเฉพาะนักสนุกเกอร์หญิงจากประเทศไทยมาแรงจริงๆ ท่านต่อไปครับ เริ่มตั้งแต่มีนักสนุกเกอร์หญิงจากประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันหลายคน ก็ทำให้ผลงานของนักสนุกเกอร์หญิงสหราชอาณาจักรสะดุด คงเป็นช่วงขาลงของวงการสนุกเกอร์หญิงสหราชอาณาจักรจริงๆ ทัศนคติของชาวสหราชอาณาจักรท่านสุดท้ายครับ สำหรับปีที่แล้วก็คงต้องยอมให้นักสนุกเกอร์หญิงไทยเพราะพวกเธอมาแรงจริงๆ แต่ปีนี้หวังว่านักสนุกเกอร์หญิงสหราชอาณาจักรจะกลับมาคว้าแชมป์ได้เป็นกอบเป็นกำอีกครั้ง เหมือนกับอดีตที่เคยยิ่งใหญ่นะ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวสหราชอาณาจักร ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งสหราชอาณาจักร